เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง CaseStudy กันเลย คุณยายเป็นคนอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ในสมัยก่อนสงครามโลก มีวัดในอำเภอนั้นสร้างโบสถ์ แต่ไม่มีตะปูทำหลังคา
ครับ
ทวด เห็นยายเปิดร้านขายของอยู่ในเรือนแพ แล้วก็มีตะปูขายด้วย
อ๋อ
จึงได้กล่าวถวายตะปู เพื่อสร้างโบสถ์
ครับ
แต่เมื่อมาบอกกับยาย ยายรู้สึกเสียดาย แล้วก็ไม่สบายใจเลย เพราะ ถ้าเอาตะปูไปถวายเนี่ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยไปซื้อของมาลงทุนอีก
อ๋อครับ
เลยนอนกลุ้มใจจนหลับไปเลย
เออ
แล้วก็ฝันไปว่า มีเทวดานางฟ้า มาเล่นดนตรีเฉลิมฉลองบนหลังคาโบสถ์ บอกว่า โบสถ์นี่สำเร็จแน่แล้วเพราะยายถวายตะปู ยายก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกปลาบปลื้ม
ครับ
รู้ว่าสวรรค์มีจริง
ครับ
รีบเอาตะปูไปถวาย นี่ดีนะ
ครับ
ไม่ได้มาจากยมโลกมาเล่นให้ดู นี่มาจากสวรรค์มาเล่นให้ดูนั่นเนี่ย
ครับ
รีบเอาตะปูไปถวาย ตั้งแต่นั้นมา อานิสงส์ของการถวายตะปูสร้างโบสถ์
ครับ
ทำให้ฐานะค่อยๆเปลี่ยนไป
โอ้
จากอยู่ในเรือนแพ
ครับ
เรือนแพนี่ มันเอาแน่ไม่ได้น้ำขึ้นมันก็ไปที่ น้ำลงไปอีกทาง
ครับ
น้ำขึ้นไปอยู่อีกอำเภอ
ครับ
น้ำลงไปอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ครับ
เรือนแพ
ครับ
จากอยู่ในเรือนแพก็ได้มีบ้าน
อ๋อ
มีโรงสี
ครับ
มีโรงหนัง
อ๋อ
มีบ้านให้เช่า
ครับ
มีที่ดินมากมาย แล้วก็กลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่งของเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยตะปูหนึ่งตัว อิฐหนึ่งก้อนไม้หนึ่งแผ่นที่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์นี่ เตรียมตัวไว้เถอะ
ครับ
นะจ๊ะ อานิสงส์มันยิ่งใหญ่นักทีเดียว บุญยังเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของยาย ยายเป็นประธานกฐินเกือบทุกปีเป็นเวลาหลายปี
สา
แล้วก็ทำบุญทุกอย่างใส่บาตรทุกวันเลย ยายตายตอนอายุ64ปี โดย ท่าน ตายแปลกดี รับประทานข้าวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีความสุขอิ่มแล้ว ก็มานั่งพักบนโซฟา
ครับ
แล้วหลับไปเลย ตายแปลกดีคืออิ่มอร่อยย่อยง่ายแล้วหลับ แล้วเดินทางไปเลย ตายอย่าง
อร่อย
มีความสุขอเด็ดอร่อย เรียกว่าตายอย่างอร่อย สมกับที่ได้อธิษฐานเอาไว้ว่า ทำบุญทุกอย่างนี่ขอเพียงอย่างเดียวคือตายสบาย เห็นไหม น้อยคนที่จะอิ่มอร่อย ย่อยง่ายและหลับปุ้ยไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนมากมือไขว่คว้าอากาศตาเหลือกค้าง
ครับ
เห็นนู่นเห็นนี่มา
เฮ้ย
<laughs> ยายเคยสั่งไว้ว่าถ้ายายตายแล้วเนี่ย ให้เตรียมที่เตรียมทางไว้ต้อนรับพระก็แล้วกัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นความจริง พระจากหลายจังหวัดในภาคใต้
ครับ
ได้มาในงานศพกันมากมายล้นหลาม
โอ้โฮ
เพราะเล่นทันทำบุญโอ้โหมากมายหลายวัดทีเดียว
ครับ
ทำกันเยอะแยะ เนี่ยครูไม่ใหญ่ถึง อยากจะทำบุญทุกวัดเลยเนี่ย
ครับ
อยากทอดกฐินทุกวัด
ครับ
อยากนิมนต์พระทุกวัด 300,000 กว่าองค์เนี่ย มาถวายไทยธรรม
ครับ
เราจะมีบุญหรือเปล่านะท่านจะ ให้เกียรติมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราหรือเปล่านะ ก็ต้องเฝ้าเพียรฝันอธิษฐานจิตไป
ครับ
ก่อนตายนี่แหละ อยากทำให้ได้สักครั้งแต่ต้องมหารัตนวิหารคต สำเร็จก่อนถึงจะรองรับได้
ครับ
แล้วก็พอปีถัดไปก็ นิมนต์พระที่อยู่ รอบๆประเทศ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียง อันนิมนต์ที่เอาหมดทั้งประเทศเลยอ่ะ
ครับ
คือเกิดยาก
ครับ
มันตายง่าย
ครับ
ก็อยากได้บุญเยอะๆแต่ทำคนเดียวคงไม่ได้หรอก เรานิมนต์มาเยอะแล้วแบ่งกันไปสิใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับ
คนนี้รับไปวัดหนึ่งองค์หนึ่งอะไรโอ้สนุกสนานบุญบันเทิงเพราะนั้นรีบไปช่วยกันสร้างมหารัตนวิหารคตให้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวจะรองรับได้
ครับ
ส่วนกง ท่านตามใจยายทุกอย่าง โดยตัวเองก็ได้แต่อนุโมทนาบุญที่ยายได้ทำ
เออ
กงเสียชีวิตหลังยาย 5-6 ปี
ครับ
เดี๋ยวได้เดินถือกระเป๋าตามยายนะ อีกคนที่สำคัญในใจของลูกคือ แม่นม
ครับ
แม่นมเนี่ยท่านแก่แล้ว เป็นแม่นมเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยแม่
ครับ
เราเรียกท่านว่าทวดนวล
ทวดนวล
เนี่ย ตอนเป็นทวดนวลนี่คือ พร่องมันเนยแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
ท่านใกล้ชิดกับลูกมาก ทวดนวลจะพาลูกไปไหว้พระในห้องพระก่อนนอนทุกคืน
อ๋อ
ใส่บาตรทุกเช้า
ครับ
ทวดนวลอาศัยอยู่โดยไม่เคยสนใจเรื่องเงินเดือนเลย
เออ
อยากได้อะไรท่านก็จะขอยาย
ครับ
เป็นชีวิตที่สมถะมาก ตอนลูกมาเรียนที่กรุงเทพ ทวดนวลเจ็บหนัก ท่านปีนขึ้นบันได ไปดูรูปของลูกก่อนเสียชีวิต เพราะเราสองเราผูกพันกันมาก
ครับ
แต่ลูกไม่เคยฝันถึงทวดนวลเลย แม้ผูกพันแค่ไหนก็ตาม
ครับ
และทวดนวลก็ผูกพันกับยายนี่มากทีเดียวเนี่ย ผูกพันมาก
ครับ
พ่อของลูกได้แต่งงานกับแม่ ซึ่งยายจัดการให้ แต่งด้วยวิธีอย่างนี้ แต่งทางไปรษณีย์
ฮะ ไปรษณีย์ เออ
โดยโทรเลขเรียกตัวแม่มาจากโรงเรียนประจำที่กรุงเทพ
ครับ
คือโรงเรียนราชินีบนเขาท่าดีเหมือนกันนะ
เออ
คงเป็นบุพเพนะ
ครับ
แม่ไม่อยากแต่งเพราะต้องการเรียนแพทย์
ครับ
แต่ก็ต้องมาอยู่กับพ่อจนมีลูก3 คนตายไป1 คน แล้วก็แยกกัน
ครับ
แม่น่ะเป็นคนสวย มีคนขอให้ไปประกวดนางสาวไทย โดยไม่รู้ว่าแม่น่ะมีลูกแล้ว
<laughs>
<laughs> แม่น่ะเป็นคนเรียบร้อยพูดจาอ่อนหวาน มีทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติและก็ทรัพย์สมบัติ พ่อเสียใจมากที่แม่แยกทางไป ก็ไม่ได้มีสาเหตุอะไรนะ
ครับ
อยู่ๆก็ คล้ายๆถึงจุดอิ่มตัวที่อยู่ด้วยกันแล้วก็แยก ทำให้ดื่มเหล้าดับทุกข์จนติดเหล้า ต่อมาอีก 4-5 ปีพ่อจึงแต่งงานใหม่ คงว่าง เพราะพ่อเป็นผู้พิพากษา ตำแหน่งหัวหน้าศาล ต้องมีครอบครัวให้เป็นที่เรียบร้อย คุณพ่อรับราชการจนเป็นอธิบดีศาลอาญาศาลแพ่ง
ครับ
และก็เสียชีวิตในขณะ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะในศาลฎีกาอายุ 58 ปี
ครับ
ในหนังสือที่ระลึกงานชาปนกิจ ของพ่อ ท่านศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เขียนไว้ว่า พ่อ เป็นผู้พิพากษาที่มือสะอาด ลูกได้เรียนคณะนิติศาสตร์ม.ธรรมศาสตร์ตามพ่อ เห็นว่าการตัดสินคดีของพ่อมีความเป็นธรรม สมกับที่เป็นนักกฎหมายที่ดี ต้องมีคือ ปล่อยคนทำผิดไป10 คน ดีกว่าลงโทษผู้ไม่ผิดเพียงผู้เดียว
ครับ
ปล่อยคนทำผิดไป10 คน ดีกว่าลงโทษผู้ไม่ผิดเพียงผู้เดียวเพราะหลักฐานมันมัดตัว
ครับ
ทั้งๆเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วเดี๋ยวเราได้ศึกษา
ครับ
พ่อเสียชีวิตวันเดียวกับพระเอกหนังมิตรชัยบัญชา
ครับ
เขาเรียกเป็นว่าเป็นสหจุติ คือ ตายไปพร้อมๆกันหรือสหมรณะ
ครับ
เขามีสหชาติ มาเกิดพร้อมกันนี่สหมรณะ ตายวันเดียวกัน ต้องดังมากเลยตายวันเดียวกับพระเอกเนี่ย ที่จำได้เพราะลูกร้องไห้ขณะขับรถติดไฟแดง
ครับ
คนบนรถคันอื่นเขามองกัน เห็นลูกร้องไห้ เขาคงนึกว่าเป็นแฟนหนังคนหนึ่งของมิตรชัยบัญชาแต่คนละเรื่องเลยลูกร้องไห้เพราะพ่อ
เสีย
เสียชีวิตเพราะเป็นสหมรณะ เมื่อช่วงหล่อทองหลวงปู่ได้ไม่นาน
ครับ
ลูกฝันไปว่าพ่อมาหา นอนเอนเอนบนโซฟายาว ร่างกายดูอ่อนแอคล้ายฟื้นไข้
ครับ
ลูกก็ถามว่า How do you do คุณพ่อสบายดีหรือ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน พ่อบอกว่าพ่ออยู่ที่บ้านหลังเล็ก หลังบ้านหลังใหญ่ของลูกและจะขออยู่ตลอดไป
เออ
ลูกตื่นขึ้นมาก็นึกได้ว่าบ้านหลังเล็กที่พ่อพูดถึงก็คือกระต๊อบที่ระยอง
ครับ
ซึ่งปลูกไว้หลังบ้านเพื่อพักผ่อนสงบสงบแล้วก็นั่งสมาธิ โดยเอารูปกงรูปยายและพ่อไปไว้ที่นั่น
อ๋อ
มีกระดูกพ่อด้วย
ครับ
อยู่ในโถเงินเล็กๆลูกแอบเมมเอาไว้ ตอนที่เขาเก็บกระดูกไปลอยที่ปากน้ำ
ครับ
ซึ่งไม่มีใครทราบเลยเพราะลูกมีความอาลัยไม่สามารถตัดใจลอยไปทั้งหมดได้
ครับ
ลูกคิดเสมอว่า เอ๊จริงไหมนะ ที่พ่อจะมาอยู่บ้านหลังเล็กนั่น น่าสงสารจัง
ครับ
แล้วถ้าต่อไปมันผุพังขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านจะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ลูกเลยทำบุญสร้างองค์พระที่มหาธรรมกายเจดีย์ให้ท่าน และจากนั้นมาก็พยายามทำบุญทุกบุญให้กงยายพ่อและทวดนวล แทบจะไม่ตกบุญเลยสักบุญ กฐินปี45ซึ่งเป็นปีแรกของหลวงพ่อ ลูกก็ร่วมเป็นประธานกองโดยหนึ่งกอง สำหรับตัวลูกขณะนี้อายุ64ปี อาศัยอยู่กับลูกสาวอายุประมาณ30ปี ซึ่งลูกพาเข้ามาวัดพระธรรมกายตั้งแต่อายุประมาณ9ขวบ
ครับ
ตอนนี้ได้ยกเขาให้เป็นลูกของคุณครูไม่ใหญ่ เพราะหมอดูบอกว่าดวงไม่ถูกกันกับแม่ ก็มันคนละดวงกันนะ
ครับ
ดวงแม่ก็มีดวงหนึ่ง
ครับ
ดวงใสปิ้งดวงลูกก็อีกดวงหนึ่ง
ครับ
มันก็ใสคนละดวงกันนะ
ครับ
มันอยู่กันคนละดวง
ครับ
คุณครูไม่ใหญ่ก็รับไว้ ปัจจุบันมารับใช้วัดทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก
ครับ
ลูกมีคำถามอย่างนี้ เจ้าค่ะ เทวดานางฟ้าที่ยายฝัน ว่ามาเล่นดนตรีบนหลังคาโบสถ์เป็นเรื่องจริงหรือไม่เจ้าคะ
เฮ้ย
อ่ะสันนิษฐานไปนะจ๊ะ
ครับ
สันนิษฐาน กงยายพ่อและทวดนวล ตายแล้วขณะนี้อยู่ที่ไหน ที่ลูกทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกครั้งท่านได้รับหรือไม่อย่างไรเจ้าคะ
ครับ
การกรวดน้ำ ลูกไม่ค่อยจะได้กรวด แต่ทำใจเป็นสมาธิแทนจะต่างกันอย่างไรคะ สันนิษฐานไปนะ
ครับ
ที่ลูกฝันถึงพ่อว่าอยู่บ้านหลังเล็กนะเป็นความจริงหรือไม่ อย่างไรเจ้าคะ
ครับ
ลูกและลูกสาวมีบุพกรรมอย่างไร จึงดูเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นแม่กับลูก และเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ
ครับ
โอ้คำถามสั้นๆเอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ
เออ
เทวดานางฟ้าที่ยายฝัน ว่ามาเล่นดนตรีบนหลังคาโบสถ์นั้น เป็นเรื่องของบุญเก่าบันดาล
บุญเก่า
คือ บุญที่เคยทำทานมาในอดีต
อ๋อ
ได้มาเตือน โดยฉายให้เห็นเป็นภาพในฝัน เรื่องมีอยู่ว่า ก่อนที่ท่านจะมาเกิด
ครับ
ได้เป็นเทพธิดา อยู่บนชั้นดาวดึงส์
อ๋อ
เพราะเคยสร้างบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาชาติก่อน
ครับ
เมื่อมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้ว บุญนี้ก็บันดาลให้ฝันเห็นไปดังที่กล่าวมาละจ้ะ
อ๋อ
ชีวิตของท่าน จึงเป็นชีวิตที่ สว่างมาแล้วก็สว่างไป
ครับ
เมื่อยายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดา อยู่บนสวรรค์ชั้น นิมมานรดีจ้ะ สวรรค์ชั้นที่ห้าชั้นเดียวกับมหาอุบาสิกาวิสาขาจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็อย่าลืมว่าท่าน ทำบุญตลอดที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 ไม่ใช่ทำบุญเป็นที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  จากทีทีเป็นทีที นี่ไม่ใช่บางทีแต่ว่าทำทุกที
ครับ
แล้วไม่ใช่บางที่ทำทุกที่เพราะฉะนั้นพระหลายวัด
ครับ
มาเห็นไหมจ๊ะครูไม่ใหญ่ถึงอยากจะถวายทุกวัดเลยท่านจะให้โอกาสครูไม่ใหญ่ถวายทุกวัดหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก็ต้องฝันฝันไปก่อน
ครับ
ตอนนี้เราฝันว่าถวายทุกวัด เพราะรักพุทธบุตรทุกองค์แหละ กงตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองเฟส2ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า แต่ท่านมีบริวารไม่มากนัก เพราะกงมัวแต่อนุโมทนา เห็นไหมล่ะ คงนึกว่า อะไรล่ะ เหมือนแป้งหอม ทาผัวหอมเมียอะไรเงี้ย เมียทำผัวได้มันคนละเรื่องกันมันไม่ใช่แป้งหอมทาผัวหอมเมียมันคนละเรื่องกันนะ ให้แม่บ้านทำแต่ตัวเองอนุโมทนาเดี๋ยวก็ได้เดินถือกระเป๋าตามนี่ตายแล้วไปคนละทางเห็นไหมแม่บ้านไปนิมมานารดี พอบ้านตายไปดาวดึงเห็นไหมจ๊ะ แล้วบริวารก็ไม่ค่อยมาเพราะว่าไม่ได้ชวนใคร
ครับ
มาทำบุญ ส่วนพ่อสิ ที่เป็นผู้พิพากษานั่นแหละ อธิบดีด้วย
ครับ
พ่อตายแล้วไปยมโลก เพราะจิตใจไม่หมองไม่ใสแต่กระเดียดไปทางหมอง
ฮะ
เพราะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการดื่มสุรามาเป็นระยะเวลายาวนาน
อ้าว สุรา
ก็แม่ แยกทางไป
อ๋อ
ทั้งที่ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันเลยนะ
ครับ
แยกกันไป
ครับ
เลยหมองหมองหน่อย ไม่ใสไม่หมองแต่หนักไปทางกระเดียดไปทางหมอง
ครับ
เพราะโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นจากการดื่มสุรายาวนานเนี่ย มันทำให้
ครับ
จิตใจไม่สมบูรณ์เห็นไหม
ครับ
สุรามหาโทษเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ที่ยังไม่ได้ไปนรกเพราะ ท่านเป็นคนดีแบบทางโลก
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ปล่อยคนผิด10 คน ดีกว่า
โทษคนดีเพียงหนึ่งคน
ลงโทษคน ไม่ผิด1 คน
ครับ
เตรียมให้ดี เพราะท่านเป็นคนดีแบบทางโลก ใจจึงไม่หมองมาก ดีแบบทางโลกคือ เป็นคนซื่อตรงต่อหน้าที่ของตน ที่ได้รับผิดชอบ ช่วงแรกก็ถูกจับให้นอนหงายเปลือยกาย ให้เจ้าหน้าที่ในยมโลกบริการ กรอกน้ำทองแดง
เออ ครับ
บริการคือไม่ต้องทำอะไรแค่เปลือยกายนอนหงาย แล้วก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยมโลกที่เป็นกุมภัณฑ์ก็เอาน้ำทองแดงมาใส่ให้เองถ้าอยู่ในเมืองมนุษย์เรายังต้องถือแก้วดริ้งอะไร
ครับ
กรอกน้ำทองแดงอยู่มีความทุกข์ทรมานมาก ต่อมาภายหลังได้อานุภาพบุญ ที่คุณยายคุมให้
อ๋อ
จึงพ้นโทษ
โอ้
คุณยายอาจารย์เรา ก็ได้ไปเกิดอยู่บนชั้น จตุมหาราชิกาเป็นกุมภัณฑ์
ครับ
แต่ต้องมามีหน้าที่เป็นพญายมราช
ฮะ
เป็นผู้พิพากษา
เออ
ในยมโลกขุมที่5
เออ ปุ้ยพักษา
เป็นผู้พิพากษานั่งบนบัลลังก์
เออ
ที่ยมโลก เพื่อพิจารณาบุญบาปคล้ายๆตอนที่ท่านเคยเป็นผู้พิพากษาในเมืองมนุษย์ก็ เก๋ไปอีกแบบไปเป็นอธิบดีที่ตรงนั้น
เออ
นี่เห็นไหมเรื่องเห็นไหมสันนิษฐานยากบอกแล้วมันยากสันนิษฐานยาก
ยา จิ้มบ่ออกเลย
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้ท่านได้รับลดหย่อนในการทำงานในยมโลกลงมา ถึงแม้จะเป็นผู้พิพากษาตรงนั้นก็ บรรยากาศม
ครับ
ันอ้าวๆทึมๆไม่สบายหรอก
ครับ
ไม่มีพัดลมไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์เออ ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้ท่านได้รับลดหย่อนในการทำงานในยมโลก ลงมาคือใน1 ปียมโลก ท่าน ไม่ต้องไปทำงานครบ1 ปีแล้วจึงพัก
อ๋อ
คือทำให้ครบ
ครับ
8 เดือนมั่งอะไรมั่ง
ครับ
พอทำไปเรื่อยๆก็จะลดลงมาเรื่อยๆทวดนวล
ครับ
แม่นม
ครับ
ตายแล้วก็ไปเป็นบริวารอยู่ในวิมานทองของคุณยายของลูกเองบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี
นรดีเออ
เพราะท่านได้ทำบุญร่วมกับคุณยายมาตอนเป็นมนุษย์ ที่ไม่มีวิมานเป็นของตัวเองก็เพราะทวดนวลหรือแม่นม ตั้งความปรารถนาที่จะไปอยู่กับยาย
อ๋อ
ในทุกครั้งที่ทำบุญร่วมกัน
ครับ
แต่ว่าบุญท่านน้อยกว่ายาย เนี่ยบริวารอย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นบริวารที่ไม่มีวิมานตัวเอง
ครับ
ก็ต้องมีบุญน้อยกว่าต้องไปอาศัยวิมานก็อยู่
อ๋อ
บริวารมีสองประเภทนะ อีกประเภทหนึ่งบริวารเกิดจากบุญ กับบริวารที่บุญน้อยตอนเป็นมนุษย์
ครับ
บุญน้อยก็ไปอาศัยวิมานก็อยู่แต่นี่เป็นความปรารถนาว่าท่านผูกพันกันมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้กายเทพธิดาของท่านสว่างไสวขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในความปกครองของยายอยู่ดีเลยจ้ะ
อ๋อ
คนละยายกันนะ
ครับ <laughs>
คุณยายอาจารย์นั่นท่านช่วย
ช่วย
คุณพ่อ
ครับ
แต่นี่ยายของเจ้าของเคส
ครับ
ถ้าใจเป็นสมาธิจะได้ดวงสว่างใสๆก็จะได้ จะดีกว่าการกรวดน้ำภายนอกหลายเท่านัก
อ๋อ ครับ
ถ้าใจเราใสเนี่ย
ครับ
ที่ก็เทน้ำนั่นไม่ใช่อะไรเพื่อให้ใจเป็นสมาธิ
ครับ
แล้วนึกถึงบุญแล้วก็ เทน้ำ
ครับ
เราจะได้พ้องกันด้วย
ครับ
ว่า ห่วงน้ำจากห้วยหนองคลองบึงไหลมารวมในทะเล เลยใช้น้ำแทนสิ่งเหล่านั้นจะได้ระลึกนึกถึงบุญบุญนี้ให้ถึงกับผู้ที่ละโลก ในปรโลก
ครับ
แต่ถ้าดวงใสๆแล้วเราก็ ดีกว่าเยอะ บ่จำเป็นต้องกรวดน้ำ
ครับ
แต่ถ้าดวงใสด้วยกรวดน้ำด้วยก็ยิ่งดี
ครับ
ที่ลูกฝันถึงพ่อเพราะเป็นจิตนิวรณ์ เนื่องจากมีความรักและผูกพันกับท่านเลยเก็บเอามาฝันไปด้วยความ ห่วงใยจ้ะ
ครับ
ลูกกับลูกสาวที่มีความรู้สึกเป็นเพื่อนกัน มากกว่าเป็นแม่กับลูกเพราะ การเลี้ยงดูลูกในปัจจุบันเป็นหลัก คือเลี้ยงแบบเด็กสมัยใหม่
ครับ
ที่เป็นทั้งแม่และเพื่อนด้วย
<chuckles>
และในอดีตก็เป็นกัลยาณมิตรกันมา
อ๋อ
เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดโดยเป็นกองเสบียง
ครับ
ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้ดีจะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีด้วยกันจ้าเอาเรามาดูภาพกันหน่อย ยายฝันว่าเทวดานางฟ้า มาเล่นดนตรีบนหลังคาโบสถ์ เพราะบุญเก่าบันดาล คือ ก่อนมาเกิด ท่านเป็นเทพธิดาอยู่บนชั้นดาวดึงส์ เพราะสร้างบุญในพระพุทธศาสนา
ครับ
เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ บุญเก่าก็บันดาลให้ฝันเห็นดังกล่าวจ้า คุณยายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดา อยู่บนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ชั้นเดียวกับมหาอุบาสิกาวิสาขา
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่สว่างมาแล้วก็สว่างไป กง ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรชั้นดาวดึงส์เฟส 2มีวิมานเป็นทอง มีบริวารไม่มาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า คุณพ่อตายแล้วไปยมโลก เพราะจิตใจกระเดียไปทางหมอง ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่เกิดจากการดื่มสุราเป็นเวลานาน แต่ที่ยังไม่ไปมหานรก เพราะท่านเป็นคนดีแบบทางโลก คือเป็นคนซื่อตรงต่อหน้าที่ที่รับผิดชอบ
ครับ
นี่เพิ่งจะมีรายแรกเลยนะ
ครับใช่ครับ
ได้เป็นพญายมราช เรียกว่า ได้ไปใช้
ความรู้
ความรู้ที่ตัวเชี่ยวชาญช่วงแรกคุณพ่อถูกจับให้นอนหงายเปลือยกาย ให้เจ้าหน้าที่ในยมโลกกรอกน้ำทองแดง
ครับ
มีความทุกข์ทรมานมาก จะเป็นใครก็ตามถ้าดื่มสุราเมลัยก็
ครับ
จะไปเจออย่างนี้เขาไม่ยกเว้นว่า ตอนเป็นมนุษย์ เคยเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจวาสนาอย่างนั้นอย่างนี้คนละเรื่องกัน
ครับ
ใหญ่ในโลกในมนุษยโลกได้ แต่จะไปใหญ่ในยมโลกไม่ได้ นอกจากตัวใหญ่
ครับ
ๆยิ่งตัวใหญ่ๆแล้วก็อายุยืนก็จะทุกข์ทรมานนาน
ครับ
ต่อมาภายหลังได้อานุภาพบุญที่คุณยายคุมให้คุณยายของเรา คุณพ่อจึงพ้นโทษ
เออ
ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นกุมภัณฑ์ ทำหน้าที่เป็นพญายมราชในขุมห้า เป็นผู้พิพากษาบุญบาปในยมโลก
ครับ
คล้ายตอนที่ท่านเคยเป็นผู้พิพากษาในเมืองมนุษย์ นี่จะตำแหน่งท่านจะนั่งตรงนี้ แล้วก็ผู้ที่ไปจะเปลือยกายคุกเข่าตรงนี้จะมีภาพปรากฏ
ครับ
บนนี้
ครับ
เป็นจอกลางอากาศที่ออกมา
ครับ
คุณพ่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้ได้รับลดหย่อนการทำงานในยมโลก
ครับ
คือไม่ต้องทำงานในยมโลกจนครบทั้งปียมโลก
ครับ
ทวดนวลตายแล้วไปเป็นบริวาร อยู่ในวิมานทองของคุณยายของลูก
ครับ
เพราะทุกครั้งที่ทำบุญร่วมกัน ท่านจะตั้งความปรารถนาที่จะอยู่กับยาย
เออ
ทวดนวลได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้กายเทพธิดาท่านสว่างไสวขึ้น
ครับ
ถ้าใจเป็นสมาธิจนได้ดวงสว่างใสๆ ก็จะดีกว่าการกรวดน้ำภายนอกหลายเท่า ลูกฝันถึงพ่อก็เพราะเป็นจิตนิวรณ์ เนื่องจากมีความรักและผูกพันกับท่าน เลยเก็บเอาไปฝันด้วยความห่วงใยจ้า ลูกกับลูกสาวที่มีความรู้สึกเป็นเพื่อนกันมากกว่าเป็นแม่กับลูก เพราะการเลี้ยงลูกแบบเด็กสมัยใหม่ ที่เป็นทั้งแม่และเพื่อนเป็นหลัก และอดีตก็เคยเป็นกัลยาณมิตรกันมา
ครับ
ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดโดยเป็นกองเสบียง ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้ดีจะได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษด้วยกันจ้า